DPS ที่โคตรเก่งเล่นได้ทุกระยะ เล่นด่านไหนก็แทบจะได้ทั้งหมด เล่นกับเพื่อนก็ได้ จัดการศัตรูภายในไม่กี่นัดก็ได้ เอาตัวรอดก็ได้ มาดูกันเลยครับว่าคือตัวอะไร สวัสดีครับ ผมคือ Nu Castper เรามาอยู่กันใน Overwatch2 เหมือนเดิมนะครับ ไอตัวที่ผมบอกไว้ว่า DPS สุดเทพอะไม่เคยตก meta นะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่มันจะอยู่ประมาณ A ตลอดไม่ถึง Tier S บางทีก็ A บวก บางทีก็ A แต่ไม่เคยตกจาก A นะครับ ไปอยู่ B บวก B ไม่เคยเลยนะครับ ก็คือ Ashe นั่นเองสุดสวยของเรา waifu ของผมเอง Ashe เนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้ทุกระยะนะครับ โดยเฉพาะระยะกลางกับระยะไกล ส่วนระยะใกล้ก็จะมี combo ของเขา ซึ่งสามารถเอาตัวรอดได้ แต่เราก็ต้องแม่นพอควรเหมือนกันนะ มาดูกันว่า skill ก็คร่าวๆเลยนะ ใครๆก็รู้นะครับ คลิกซ้ายยิงธรรมดา คลิกขวาซูมแล้วยิง damage จะแรงกว่าคลิกซ้ายนะครับ Crouch Gun ก็ <coughs> เราสามารถผลักศัตรูกระเด็นออกไปได้ เป็น damage ได้ ขึ้นที่สูงได้ไดนาไมต์ก็เอาไประเบิดกลางวงศัตรูนะครับศัตรูจะโดนเผาไหม้แรงมากๆ ถ้าเกิดไม่มีคิริโกะคอยล้างให้ มันก็ทำ damage กลุ่ม ส่วนบ๊อบก็รู้กันอยู่แล้วก็คือส่งผู้เล่นคนที่ 6 ไป แล้วก็ยิงอัตโนมัติแล้วก็ถึกด้วย สามารถเล่น combo กับคิสเนรัตก็ได้นาโนก็ได้เมอร์ซี่ฮิลก็ได้นะครับเมอร์ซี่ boost damage ยังได้เลย เดี๋ยวไปดูกันในตัวเกมดีกว่านะครับว่าเก่งแค่ไหนต้องเล่นประมาณไหน เรามาอยู่กันในด่านดันรถนะครับ ซึ่งผมก็เล่นเป็น Ashe เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ทีมเราเนี่ยมีโอริสะเป็นแทงค์มีพระอย่างเซนก็เป็นตัว heal แต่ heal น้อยไปหน่อย ส่วนริปเปอร์ก็มาเป็น DPS กับเกนจิ แล้วก็ตัวผมที่เป็น Ashe ทีมเขามีรถฮอกนะครับ แล้วเขาก็ยังเล่นไลฮาร์ดอีก 2 แทงด้วยนะ heal ตัวหนึ่งมาเป็นลูซิโอ ส่วนพี่ใจสั่งมาเนี่ย ก็เป็นโลโซเอ้ยไม่ใช่เล่นเป็นจังนะครับ แล้วก็มีเกนจิอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเวลามีเกนจิอย่างเงี้ยเราต้องระวังโดนล้วง เราอาจจะยิงไม่เข้าด้วยซ้ำถ้าเกิดเจอกับไลฮาร์ดเขากางโล่ตลอด เดี๋ยวต้องดูว่าโอริสาเราจะกดดันโล่ไลฮาร์ดได้แค่ไหน เริ่มมาถึงเราไม่ต้องแหลมในคนแรกนะครับ เพื่อเราไปตรงไหนเราไปตรงนั้น เพราะเราต้องยืนในระยะกลางไกลให้โอริสาชนก่อน โอเคมาถึงเดี๋ยวเราไปซูมยิงเลยครับ ซูมตรงนี้ก็ได้ไม่มีใครเห็นนะครับ อ่ะยิงไปครับ ยิงไป ยังไม่มีใครเห็นผมผมก็ยิงไป โดนจังไป โดนจังอีกดอกหนึ่งครึ่งหลอดแล้วครับปาระเบิดไปเห็นไหมแต่เกี้ยไม่โดนใคร ถ้าเกิดโดนจังอะจังตายนะ ถ้าเกิดไม่มันไม่ได้ฮิวนะ เราไม่ต้องโผล่ไปก็ได้เพราะตรงนี้เรายืนยิงฟรีอยู่ เราสามารถเก็บ ultimate กับเรียบร้อยนะครับ กับ Roadhog ก็ได้ตะกี้เอ้ยไลฮาร์ดมา ถ้าเกิดไลฮาร์ดมาเนี่ย ถ้าเกิดไลฮาร์ดเข้าประชิดตัวเราได้ให้เราใช้ Crouch Gun เพื่อกระเด้งออกมาเลยนะครับ มันจะมี combo ของ Ashe ซึ่ง burst damage ได้อยู่นะครับ ก็ทำให้ไม่ต้องซูมตลอดนะ เราคลิกซ้ายสักเม็ด2เม็ดแล้วเราคลิกขวาทีหนึ่งหรือว่าจะคลิกขวา ทีหนึ่งคลิกซ้ายสลับกับคลิกขวาทำยังไงก็ได้ให้ burst damage ได้เร็ว แล้วก็เยอะเข้าไว้นะครับ เอาเจอ Reinhardt Reinhardt เลือดน้อย ตรงนี้โอริสากดดันแล้วครับ โอ้โห แต่เขากางโล่ตลอดเลยอะเขากางโล่เนี่ยมันกันไอกระสุนไฟผมได้ด้วยนะ อันนี้ต้องระวังเลือดเหลือ129เอง เซนไม่ทันฮิวเรา ต้องระวังโดน hook นะครับ แอชมีข้อดีนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดโดน hook ถ้าเกิด มันทำผมไม่ตายภายในนัดเดียวเนี่ยผมสามารถใช้โค้ชกันดีดตัวออกมาได้ โอเค เรามารับด้านหน้าให้ดีกว่าครับ ระเบิดไปเกนจิโดน ถ้าเกนจิโดนระเบิดผม แล้วโดนยิงอีกสักนัดหนึ่งเกนจิตายได้เลยนะ ถ้าไม่มีตัวฮิวนะ ระเบิดไฟมันแรงขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วเป็นกลุ่มด้วยอ่ะเรายิงเก็บไอ้ Roadhog ไปก่อนกดดัน Roadhog เลยครับ กดดัน Hog ไปนะครับ โอเค ยิงระเบิดไฟไป ค่อยๆถอยมาเล่นนะครับ เราไม่ต้องรีบเล่นตอนนี้อ่ะ Reinhardt มาครับ เรายิงโค้ชกันได้เห็นปะเราจะไม่โดนพุ่งใส่นะครับ แต่ถ้าเกิด Reinhardt มันกางโล่อย่างนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ เวลาปาแล้วยิงระเบิดไฟเนี่ย ถ้าเกิด Reinhardt กางโล่อยู่ ให้ปาไปด้านข้าง โอเคไหมครับ อย่าไปปาใส่โล่นะ เพราะมันจะกระเด้งกลับ โอเคเรายิงฟรีอยู่นะครับ แต่มันเห็นเราแล้ว พอ อุ้ย ผมมีโค้ชการกระเด้ง แต่ไม่น่ารอดนะครับ อยู่ท่ามกลางศัตรูขนาดนี้ ไม่รอดครับ พอดีผมโดนดึงลงมา เราไม่ควรลงไปเล่นอยู่แล้ว เราควรจะยิงที่สูง การเล่นของแอชขึ้นที่สูงดีกว่า เพราะสามารถยิงหัวได้ง่ายนะครับ พยายามขึ้นที่สูง high ground เข้าไว้ตลอดนะครับเล่นแอช นอกจากว่าโดนไล่จาก high ground ลงไปเล่นกับเพื่อนก็ว่ากันอีกทีนึงอุ้ยตอนนี้เสียเปรียบแล้ว แล้วมันเนี่ยกำลังจะดันผมลงแต่ผมมีบ๊อบ ผมต้องใช้บ๊อบเนี่ยโอเคฆ่า Reinhardt ได้ละ ผมใช้บ๊อบนะครับในการจัดการโอเค เราก็ฆ่าลูซิโอเขาได้ด้วยระเบิดไฟแล้วก็บ๊อบบ๊อบเรายิงกดดันอยู่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับ โอเค Fire in the hole ตรงนี้ต้องระวังนะครับ จังมันน่าจะใช้ระเบิดไม่ใกล้ตรงไม่ใกล้ไม่ไกลตรงนี้โอเคเจอจังแล้วครับ ยิงหัวเลยครับ ยิงหัวเรียบร้อยเก็บจังไม่ได้ครับ ตรงนี้เรายิงฟรีอีสปอร์ตเลยนะครับ เรียบร้อยเก็บไปอีก 2 ตัวแอชเราอย่างเข้มเลยนะครับ โอเค แต่ต้องระวัง Reinhardt มากๆ เพราะว่าผมยิงไม่เข้า Reinhardt เลยปะอย่างมากก็ช่วย burst damage ให้เพื่อนได้ ช่วย burst ให้โล่เขาแตกไวขึ้นนะครับ โอเค เราดูก่อนว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง มาช่วยเพื่อนยิงได้ไหมโอเค Reinhardt ปล่อยโล่ Reinhardt ปล่อยโล่เราก็ยิงฟรีสิครับ อ่ะระเบิดไฟไป จังต้องถอยลงไป จังมันชอบเล่น high ground อยู่แล้วนะ ต้องระวัง โอเค ยิง Reaper ฟรีๆนะครับ Reaper ยังไม่เห็นเรา แต่ตอนนี้เพื่อนมันเห็นเราแล้ว เราถอยดีกว่า เพื่อนเราไม่เหลือใครเลยครับ ตอนนี้เหลือแค่ผมกับ Bastion ถอยอุ้ย ไอ้ Reinhardt นี่มันจะเอาผมไม่ได้เลยนะ โอ้ยแล้วผมโดน pin ตะกี้นะ ถ้าเกิดผมไม่โดน pin ผมฆ่ามันได้นะ ผมยิงโค้ชกันแล้วตกตัวตกลงมาแล้วโดน pin ต่อมันช่วยไม่ได้เลยตรงนี้ Bastion เราดันเก็บเขาไม่ได้อีก อุ้ยสถานการณ์เริ่มแย่เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เรายังดันไม่ได้เลยนะครับ แล้วเขาดันมา101ดูซิว่าแอชเราจะพลิกสถานการณ์ได้ยังไง โอเค ยิงฟรีไปปาระเบิดไปครับลูซิโอโดนอีกเม็ดนึงเรียบร้อยลูซิโอถ้าเกิดไม่มีใครฮิวตายนะครับ โอเคผมยิงเขาตายเลย ตอนนี้จังต้องระวังจังให้ดีนะครับ จังมัน burst damage ดีมาก โอเค ไอ้ Roadhog ไม่เห็นผมนะ ผมยิงฟรีไป ปาระเบิด โอ้ยไอ้ Reinhardt มันเอาอีกแล้ว แล้วแม่งแบบแทนที่จะชนผมใกล้ๆนะ มันต้องเลี้ยวโค้งไปชนไกลๆด้วยนะกวนตีนปะ ไม่เป็นไร เรามีบ๊อบอยู่ ถ้าเกิดผมเกิดทันแล้วเพื่อนเรายังพอต้านได้อยู่เนี่ย ผมใช้บ๊อบแบกทีมได้นะ แต่เวลาใช้บ๊อบถ้าเกิดเราเหลือคนเดียว แล้วเขาเหลือ 5 ตัวบ๊อบจะไม่ได้ผลอะไรเลยนะ เพราะเขาจะหลบมุมกันหมด หรือว่าช่วยกันฆ่าบ๊อบได้ ยิ่งมีอนาเนี่ย ยิ่ง sleep บ๊อบได้ก็บ๊อบก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค เล่นที่สูงเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง Tracer ไม่เห็นเรานะครับ เรียบร้อยครับ ถ้าเกิด Tracer โดนระเบิดเรา แล้วเรายิงโดนตัวทีนึง ยิงไม่ต้องซูมก็ได้ Tracer ตาย เพราะ Tracer เลือด150เอง ตัวอื่นที่เลือด200อาจจะต้องยิงหัวนะครับ ยิงตัวก็น่าจะตายนะ ยิงตัวก็น่าจะตายนะ ตอนนี้เรามีระเบิดปาไปกลางวงเลยครับ ใช้บ๊อบเลย โอ้ มันใช้ท่าลูซิโอมาพอดีเลย แต่ไม่เป็นไร เรายังสามารถ <coughs> เห็นไหมผมฆ่าลูซิโอได้ เรายังแบก fight ตรงนี้ด้วยบ๊อบได้อยู่นะครับ แต่ว่าพอดีว่าเพื่อนผมไม่เหลือเลยสักตัว ผมไม่ยิงฟรีข้างบนได้ ยิงฟรีได้นะครับ จัง จังมันหนีไปก่อน ไม่งั้นโดนหัวละ ไม่งั้นโดนอีกตัวละ โอเค เพื่อนผมโดนดึงละ Reinhardt ไม่น่ารอดนะ เพราะว่าผมมันโดนระเบิดไฟไม่มีใครฮิวเรียบร้อย ผมปาระเบิดไฟแล้วมันพุ่งผ่านพอดีแล้วมันเลือดเหลือนิดเดียว โอเค ยิงเลยครับ โอเค ยิงไป Rocket Barrage สวย ไล่ตอนนี้เราไล่ Roadhog ได้นะครับ วุ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยจังก็เลือดเหลือน้อย โอ้โห มันหลบได้อะ ไม่เป็นไรพี่จังเรียบร้อย ยิงไล่หลังจังไปเลยครับ จังก็นอนสิครับรออะไรอุ้ยต้องระวังเลยฮะนะ มันจะชนผมอีกแล้วอะ ตะกี้มันอยากจะลงมา pin ใส่ผมมากเลยนะ แต่มันอยู่ข้างบนเนี่ย pin มันเล็งยาก Roadhog ไม่เห็นเรา เรายิงฟรีครับ เรียบร้อย ข้างบนนี้เราสามารถปาระเบิดไฟไปตามห้องได้นะ เวลาที่ต้องการ <coughs> รู้ว่าศัตรูอยู่บน high ground เราสามารถปาระเบิดเข้าไปในห้องแล้วยิงให้มันระเบิดได้ทำให้ศัตรูเนี่ยยืนบนห้องนั้นไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเล่นกันตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเข็นหุ่นไปด้วย โอ้ลูซิโอไม่เหลือครับ โดน Roadhog ดึง ข้างบนเขาเปลี่ยนเป็น Widow มาแล้วใช่ไหมต้องระวัง Widow ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขายิงโดนหัวเราเราตายเลย แต่ถ้าเกิดเรายิงโดนหัวเขาต้องยิง2นัด เราสามารถไล่ด้วยระเบิดไฟได้ ถ้า Widow ยังอยู่ที่เดิม ระเบิดไฟมันดีตรงที่ว่าสามารถไล่ที่ได้ตลอด จังมาข้างหลังครับ จังมา จังมา จังมาเหรอ จังมาเหรอ เรียบร้อย เข้าหน้าไปดิครับ อ่ะเราสามารถปาไปเช็คข้างบนได้อีกแล้ว ถ้าเกิด Widow อยู่ก็โดนฟรีอีสปอร์ตไป แต่ดันไม่มีใครอยู่เลย ตอนนี้เขาก็ยังเล่น Widow อยู่นะครับ <coughs> เราดันกลับมาได้57เมตรละ ตอนนี้เรามี Pharah ด้วย โอเค เขาเปลี่ยนมาเป็นหนูบอลนะครับ บอลเหลือนิดเดียว บอลเหลือนิดเดียว โอ้โห มันอึด มันถึก ลูซิโอมาฮิวมันพอดีเป๊ะเลยตะกี้ มันก็เลยรอดไป ถ้าเกิดไม่ฮิวอ่ะโดนผมไปแล้ว อุ้ย Fire in the Hole ตรงนี้ต้องระวังนะ ยิงแตกไหมเรียบร้อย Pharah ช่วยกับผมยิง ล้อแตกไปนะครับ เวลาเจอระเบิดจังอ่ะ ให้เรามองหารอบตัวดีๆนะครับ แล้วก็ยิงมันทิ้งอย่าไปวิ่งหนีนะ ถ้าวิ่งหนีเราตาย ถ้าเรายิงมีโอกาสที่จะทำลายล้อมันได้ โอเคไหม เราอย่าพยายามวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ มันจะไม่ดี โอเค ยิงกดดันเลยครับ ตอนนี้ Roadhog แชนตีอยู่ เราช่วย Roadhog ยิง ยิงฟรีได้นะครับตรงนี้ โอ้ยไม่โดน โอ้โหโอเคโอเค หนูมันไม่ได้เล่นอะไรเก่งอะไรมากนะดอกนี้ โอเค หนูมันใช้ ulti อยู่ใช่ไหม ผมกำลังจะมีบ๊อบ บ๊อบน่าจะแบก team fight ตรงนี้ได้ เวลาใช้บ๊อบก็ให้ใช้ไประหว่างแทงเขากับ heal ทำให้แทงเขามาเล่นข้างหน้าคนเดียว ส่วนบ๊อบเราอ่ะจัดการ heal ข้างหลังนะครับ เวลาใช้บ๊อบนะ เราสามารถใช้บ๊อบพุ่งชนฆ่าได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูเลือดน้อยก็เอาบ๊อบพุ่งชนเลยฆ่าได้ตัวหนึ่งการันตีครับ ระเบิดเลยเพราะมีอนายอยู่ตรงนั้น มีอนายอยู่ใช่ไหม มีจังอยู่ใช่ไหม มีจังอยู่เหรอ อุ้ยโค้ชกันไปครับ สวย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าแล้ว โอเค Reinhardt ไม่เหลือโดน Rocket Barrage จากบนฟ้านะครับ ดอกนี้ ปาระเบิดไป โอเค น่าจะจบแล้วนะครับ เขาไม่น่าจะลงมากันไหวละ ก็โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าๆว่าจะมีตัวอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับ ไปละครับสวัสดีครับ